จะฟังจะสวยฉัน
เสียงมันเป็นอะไร
ตายแล้ว โอ้โห หากเธอไม่สวยฉันไม่ร้องหากเธอไม่แจ่มฉันไม่ต้อง
เฮ้ย
มองในหัวใจเตือน
ตายแล้วมันใจน้อง
โอ้โห
อะไรคะ สวยจริงว่าสวยจริงว่า
นี่เฮ้ย
พี่แนนมานี่เดี๋ยวหนูจะบอกอะไรให้
อาจจะบอกอะไร
สวยจริงในหาสิบไป
โอ๊ย
เฮ้ย
อะไรของมึงเนี่ย
มาถีบน้องกูได้ไงล่ะ
ทำไม
ไอ้นี่ก็เห่าแต่เด็กเลยโน่นนี่ผู้ใหญ่เขาจีบกัน
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเลย
มานะ
ผมขอคุยกับมันหน่อย
ทำไม
เนี่ยมึงอะไรของมึงเนี่ยมึงไม่ต้องยุ่งเลยนะ คนเนี้ยกูจอง
เดี๋ยวนั่นคนเหรอ
เออ
กูนึกว่ามักกะโรนีผล
มึงนี่ปากหมาจริงๆเลย
พี่หนูก็เอาเป็นเหมือนกันนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
มึงพูดอะไรของมึงเนี่ย
เอาก็พี่หนูแอบดูพ่อทุกคืนเลย
นั่นไงตะเกตแกทำให้ลูกเห็นแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะคะ เราไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลยมาขวางทางชีวิตทำไมฉันกำลังรีบอยู่
ใช่
นี่คุณคนสวย พูดตรงๆเลยแล้วกันนะ พอพี่เจอหน้า พี่ก็รู้สึกรักปั๊บเลย อยากจะได้น้องเนี่ย มาเป็นแฟนพี่เหลือเกิน
พูดจาอะไรไม่รู้เรื่องหลีกทางไปได้แล้ว
มาเป็นเมียพี่ดีกว่าน้อง
น่าเกลียด
เฮ้ย เฮ้ยมึงมึง tag team กันเลยกันเนี่ย
ตัวลืมตรงพี่เป็นตัวโกงน้องนั้นคง
เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้ยอม
รังเกียจ เห็นแชมไม่กล้าเดินเฉียดรังเกียจพี่มากใช่ไหม
ถ้าขาวเจ้าเป็นงอนจันน้องเอ๋ยได้ทานของหวานมันถึงใจ
จัดการให้น้อง
อกเด้งดึงเป็นไตต้องตาต้องใจเธอจ้า
น้อยแม่บุญเกื้อไม่อยากจะเชื่อกับตาเลยนะ
เธอสวยไม่ธรรมดา
บอกให้หลีก
อาหารหน้าบัตรฟอด
ก็ไม่งอจัน ได้ทานของหวานมันเข้าใจ มาให้พี่จูบตะกอดให้พี่กอดเถิดนั่งจอมฝัน
ก็บอกให้ยอมพี่ไง
จะมาเนี่ย
จะหนีไปไหน
ดักไว้ดักไว้
อ้าวเฮ้
ดักไว้ ดักไว้ ไปไว้
ไปเว้ย เฮ้ยเสียงผู้หญิงร้อง โอ้ยละสิ เอาเฮ้ยรอก่อน โอ้ไอ้ชิบหาย มีผมตอนไหนเนี่ยเฮ้ยรอก่อน
ช่วยด้วย
อ้าวเฮ้
เฮ้ เอาเฮ้
อุ้ยหลบไปก่อน
จัดการมัน
เฮ้ย
มึงวิ่งโชว์ผมมึงใช่ไหม แล้วมึงสนุกมากใช่ไหม
โอ้โหเฮ้ยมึงเป็นใครกันวะเนี่ย
ใช่ไหม
มึงเป็นใครมึงไล่เป้าเขามาไหม
นักร้อง
เอ้ากูกูชอบกูอยากได้แม่นางคนนั้นเป็นเมีย
เร็วยันเล็บเก่งจังเลยสูงกว่าหมาหน่อยนึง
เฮ้ยปากดีนะมึง
มึงสูงตายไอ้เบล
เออ
น้องแชมป์รับรางวัล
อ้าว
ขอบคุณครับ
ไอ้นี่ลิเกศรรามสองนี่หว่า มึงมาทำไมเนี่ย
โอ้โหก็จะไม่มาได้ไงล่ะชิบหายเวลาว่างทั้งวันกูไม่มีอะไรจะทำเลย วันวันนอนหมอนแฟบไปหมดกู ต้องมาเกาะสักหนึ่งเขากินเนี่ย
เร็วที่สุดมึงจะไม่ได้แทงอีเมลอะ เฮ้ย เรื่องนี้ไม่เกี่ยว
มึงก็ไม่เกี่ยว
เออ
มึงไล่ป้องเขามากูต้องช่วยเขา
ถ้างั้นเก่งจริงกับมึงเลี้ยงหน้าเขาเลยเว้ย
ได้เลยเจอกับเพื่อนมึงก่อนดีกว่าเพื่อนมึงอะ
ตัวนะ
มา
ระวังตัวด้วยนะ
ไม่ได้แดกกูหรอก
แม่งเก่งว่ะแม่งเก่งว่ะ
ทำไปหน้าหน้าเลย โอ้โห
ไม่ได้กินกูแล้ว
เฟี้ยวจริงๆแม่งเก่งว่ะ โอ้โหแม่งเลย
ไอ้เบล มึงถีบหัวกูเลยเหรอ
แม่งต้อนรับน้องใหม่เฮ้ยหมอปลาฆ่ามัน
มาเจอกูเนี่ยเฮ้ย
เกลียดทรงผม
เฮ้ยกูไม่ไหวว่ะเพื่อนกูไม่ไหว
ได้เพื่อนบอกกู
ใจเย็นใจเย็น เออ
แน่นอนมาก
ระวังตัวเพื่อนระวังตัว
ไม่ไหวไม่ไหว
เอาเฮ้ยขอบใจมากเลย
เอาเลยครับ
สนุกไหมไหลเด็กเหี้ย
อ่าแล้วยังไงมึงกับกู
ไม่เกลียดตั้งแต่ทรงผมแล้ว มึงจะวนทำไมเนี่ย
แล้วมึงจะให้กูทำไมล่ะ
ไอ้ปวดหัวไปหมดแล้ว
นู่นอยู่นู่น
เอาเหลือเสาไฟกับหมายตัวนี่วะ
เดี๋ยวก่อน
ไปแล้วพระเอกสามบอมาเจอกับสเต็กโนเกีย
สเต็กหนังหมามึงนะ
โอ้โหมันมีร้องด้วยนะ
นี่น้องเหรอ
ตายแน่
ได้ดิ
ความโกรธกระโดดความดาบ
เป็นไงขวาดาบแล้ว ไอ้เบลมึงดาบน้องกูแล้ว
ไม่ให้แม่งเล่น
อ้าวแล้วมึงไม่มีดาบแล้วมึงจะเอาไงไรเกียร์
กูไม่ให้ดาบ
กูต้องเอาดาบ
กูไม่ให้
มึงเล่นแบบนี้แล้วกูจะเข้ายังไงเลยนะจะตี
เฮ้ยฝากไว้ก่อนมึงฝากไว้ก่อน
ไปเลยโชคดี
ไม่มีอะไรเลยมึงไง มึงไปง่ายจังวะ
พอช่วยเสร็จจะปั๊มต่อ
มึงจะบ้าไง
กูชอบคนมีดอก
ไหน โอ้โหนี่มา
นี่ไอ้นี่ขนมาทั้งดงเลยมึงเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวไปคุยเขาก่อน